ครับ สวัสดีครับ 7 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2562 วันนี้มานอนที่อำเภอเมืองที่ตำบลเมืองลิงอำเภอจอมพระ สุรินทร์ครับ มาศึกษาเส้นทางน้ำของคนโบราณ วันนี้ประเทศไทยหลงทางกับอารยธรรมเก่าแก่ที่เจริญรุ่งเรืองมานับพันปีแล้ว เส้นทางน้ำจากบารายสู่ปราสาทหิน มุ่งสู่นครวัด นครธม มุ่งสู่โตนเลสาบ เส้นทางน้ำใต้ดิน ที่เดินทางไปเป็นระยะเป็นพันกว่ากิโลเมตร ถ้าเราไปโคราชต้นทางน้ำให้เข้าใกล้ลำจักราชกับแม่น้ำมูล ถ้ามาบุรีรัมย์จะต้องเข้าใกล้พื้นที่ของอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ใกล้ๆลำมาดที่สุด ใกล้ๆแม่น้ำมูลที่สุดก็คือคูเมืองนั่นแหละ ชื่อนี้สำคัญมากครับคูเมือง ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองลิงครับ เมืองลิงก็เป็นเมืองสำคัญมาก ผมอยู่ใกล้ลำชีไม่ไกล อยู่ใกล้แม่น้ำมูลไม่ไกลพื้นที่ตรงนี้คืออาณาจักรแห่งน้ำคือสาระสำคัญของการชาร์จน้ำเข้าไปสู่ปราสาทที่สวยงามที่สุดปราสาทศรีขอรภูมินะครับ สุรินทร์นะครับ จุดนี้เริ่มต้นที่นี่ เริ่มต้นที่เมืองลิงครับศรีสะเกษศรีสะเกษต้องไปเริ่มต้นที่เมืองจันทร์เข้าใกล้สัมผัสเข้าไปสัมผัสกับห้วยทับทันกับแม่น้ำมูล เป็นเมืองจันทร์เป็นโพธิ์ศรีสุวรรณวันนี้ เป็นอุทุมพร พี่น้องชาวศรีสะเกษก็เริ่มต้นที่นั่น อยากจะเรากำลังลืมประวัติศาสตร์ของการบริหารจัดการน้ำด้วยระบบบาราย เราไปใช้อารยธรรมของฝรั่งมาบริหารจัดการน้ำ 40-50 ปี น้ำจำนวนมากมายจมหาย 40-50 ปี ตาน้ำถูกปิด เส้นทางน้ำโบราณถูกปิด วันนี้อยากจะฟื้นฟูครับ อยากจะฟื้นฟู ขอให้อาณาจักรแห่งนี้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ติดตามนะครับ ผมจะทำได้เท่า ผมจะพยายามทำเท่าที่ผมมีกำลัง สวัสดีครับ